ไปดูที่บุรีรัมย์กันหน่อยค่ะที่บุรีรัมย์เนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะเดือดร้อนหนักมากเพราะว่าเวลาที่ครอบครัวเสียชีวิตเนี่ยนะเขาก็ต้องเอาอัฐิเนี่ยไปเก็บไว้ที่วัดใช่ไหมคะปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปแล้วก็ไปทุบทำลายอัฐิของคนในครอบครัวคือจริงๆเคสเนี้ยมันก็แปลกเหมือนกันเพราะปกติแล้วโจรขโมยตามวัดอย่างเงี้ยบางทีก็จะไปเอาตู้เงินเอาเงินในตู้บริจาคบ้างไปขโมยพระพุทธรูปบ้างอะไรบ้างคือชาวบ้านเขาก็แปลกใจว่าทำไมเนี่ยมาทุบทำลายจุดที่เก็บอัฐิ
ค่ะ อ้าว ค่ะ อืม ๆ ใช่ค่ะ อืม
ทำไม เออเพราะตรงนี้มันก็ไม่ได้มีสิ่งของมีค่าอะไรนะเนี่ยค่ะจนชาวบ้านเขาทนไม่ไหวถึงขั้นจุดธูปสาปแช่งกันเลยนะพี่จอยเอาลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะลองดูภาพนะคะนี่
ค่ะ
ให้มันจิ้มหมูจิ้มไม้ไป
บ่บ่แตงเขาดอกมันสิบาป
เออบ่แซงก็ อืม เอาเปียกย่ายเปียกเปียกเปียกเอออยู่ภพภูมิที่ดี
สาธุ ให้
เนี่ยดูสิคะเนี่ยคุณยายนะนั่งจุดธูปอย่างเงี้ย
อ๋อ คือจุดธูปขอขมาผู้ล่วงลับ
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ?
คือคนในครอบครัวเราเนี่ยเราก็รู้สึกไม่ดีอ่ะพี่จอยนึกออกไหมยายก็บอกว่าเออขอให้เจริญเจริญเด้อไม่แช่งเขาหรอกมันบาป
เออ ค่ะ อ๋อ
เนี่ยจะรู้สึกอะไรไหมเนี่ยคือชาวบ้านเนี่ยบอกเลยนะไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะเจอแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะ
ๆ ค่ะ
นี่ค่ะ คุณยายบอกว่าเนี่ยคือที่มากราบไหว้เนี่ยนะอยากจะมาขอขมาแทนคนร้ายที่มาก่อเหตุแบบนี้มาทุบทำลายทำไมเนี่ยค่ะแล้วก็มีชาวบ้านบางคนนะคะก็เข้ามาเวียนแวะเวียนมาที่วัดนี้อยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะก็มาดูเจดีย์ที่เขาเก็บอัฐิเอาไว้ก็เป็นของญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
อื้อฮือ
ในวัดนี้ก็จะมีเจดีย์เขาตั้งต่อๆกันเนี่ยประมาณสิบเจดีย์ได้ที่ถูกคนร้ายทุบทำลาย
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องมาจุดธูปขอขมากันนะคะแล้วก็พยายามมาดูแลแวะเวียนกันมามาดูสลับกันบ้างเนี่ย พฤติการคนร้ายเนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังนะบอกว่า พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเลือกทุบตรงช่องที่บรรจุโกศ
อืม
แล้วเหมือนกับข้างในเนี่ยนะมันมีมันมีทรัพย์สินคือบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะใส่ของมีค่าเอาไว้บ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
บางคนมีฐานะหน่อยเขาจะใช้นี่โกศทอง โกศทองนะคะโกศทองเหลืองบรรจุเถ้ากระดูกของคนในครอบครัวไว้คนร้ายเนี่ยมันทำยังไงรู้ไหมมันเอาโกศออกมาแล้วมันก็เทเถ้ากระดูกทิ้งตามข้างทางอ่ะ
อ้อ โอ้โฮ
โหฟังแล้วสลดใจอ่ะเจ็บปวดนะ
แล้วยังไงคะ แล้วเอาโกศทองเหลืองไป
เอาโกศทองเหลืองไป
อื้อฮือ
เอาโกศทองเหลืองไปก็น่าจะเอาไปขายต่อนั่นแหละพี่จอยบางครอบครัวเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้ใจดีเหมือนคุณยายอ่ะเขาสาปแช่งเลยนะคะถูกคนร้ายทุบเจดีย์หลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วเจดีย์เนี่ยอยู่ที่วัดนะแล้วเจดีย์ที่บรรจุอัฐิเนี่ยก็ไม่ได้น่าจะมีอะไรที่จะขโมยไงคือบางบางบางจุดเขาก็ไม่ได้มีโกศทองเหลืองแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็มีคนร้ายมาทุบทำลายอยู่ดีคือถ้าอย่างนี้นะเข้าใจว่าอาจจะมาทุบเพื่อดูว่าโกศที่เก็บมันเป็นทองเหลืองหรือเปล่าทีนี้พอไม่ใช่มันก็ทิ้งไว้อย่างนี้ไง
มันเป็นทองเหลืองหรือเปล่า? อืม
เนี่ยค่ะชาวบ้านบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วลองฟังดูค่ะ
คนร้ายก็เอาอะไรไป
ไหน
ของของป้า
เอาสตางค์เอาเงิน
อืมแล้วกระดูกอ่ะ
กระดูกยังอยู่
อืม
ก็เทกระดูกราดไปเลยตามข้างๆนี่
โอ้โหเทเทเท่ากระดูก
จ้า
เกลื่อนไปแถวนี้เลย
จ้าจ้า แต่ของฉันไม่เทอยู่ในโกดอยู่
อืม อืมคือ
แต่แต่เงินเอาหมด
อันนี้ของป้าในโดนไปสองรอบ
จ้า
รอบนี้ก็เลย
รอบนี้มาดู
มาดู
มาโบกนี่โบกไว้อย่างแน่นหนาเลยนี่
อืม
โอ้ยมันคิดยังไงของมันเนาะมันถึงทำกรรมเวรมีเด้เนาะ
อืม
มันไปเอาของอย่างอื่นดีกว่านี่มาเจาะธาตุมัน มันไม่คุ้มค่าที่จะมาลักมาขโมยเลยเนี่ยมันไปคุ้มค่าไปลักที่ใหญ่ๆเนาะ
อืม อืม
มันไม่คุ้มค่าดอกมาทำลายสิ่งอย่างนี้น่ะ
อืม
เนาะ ไม่คุ้มค่าเลย
คือคือให้ไปทำมาหากินอย่างอื่น
ไปหาทำมาหากินอย่างอื่นไปข้างนี้มันไม่คุ้มค่าดอกเอาไปนิดๆหน่อยๆเสียหายของเขา
เนี่ยเหมือนที่คุณป้าบอกอ่ะมันคุ้มค่าไหมเนี่ยคือถึงเขาจะใส่เงินใส่ทองไว้นะแต่มาทุบแล้วเอาไปเอาเถ้าอัฐิที่คนในครอบครัวเขาเอาไว้กราบไหว้ไว้ระลึกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วมันเอามาเททิ้งข้างทางอย่างเงี้ย
เออ อืมๆ ค่ะ คือมันก็สะเทือนใจอะนะ
มันเกินไปหรือเปล่านะ
เออ ค่ะ คือคนร้ายมาทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย อย่างที่บอกคือหลายคนบอกสะเทือนใจจริงๆ ทำทำไม อะ ลองฟังอีกช่วงหนึ่งนะคะ
อ๋อแย่แย่ แย่ที่สุดเลย
อืม
มัน เป็นตัวเป็นตนก็ไม่ใช่หูตาลายแข้งขาก็ไม่เหลือแล้วเนาะเป็นแค่ฝุ่นก็ยังมาทำลายแบบนี้
อืม
อ๋อ ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงหรอกเจ้าค่ะ หมดหมดปัญญาจริงๆ
อืม
ที่ฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นแต่ก่อนเคยได้ยินแต่ว่าเอาโกรธไป
โถสงสารคุณยายนะ
ใช่ค่ะ
ยายร้องไห้เลยนะยายบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงนะหมดปัญญาแล้วนะ ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสรับทราบเรื่องแล้วนะคะเจ้าอาวาสวัดบ้านละกอพระมานะมหาวีโรท่านก็ถือโอกาสนี้เอาเทศนาซะเลยนะคนร้ายที่มาก่อเหตุแบบนี้นะเห็นใจญาติญาติของผู้ที่ล่วงลับเขาบ้างทำแบบนี้ไปสร้างความเสียใจให้กับญาติญาติเขาก็อยากจะฝากไปถึงตำรวจด้วยนะคะช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยเพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆค่ะ
อืม